ฮัลโหล เอ้ยพี่น้อง <laughs> หลังจากยุ่นแล้วพี่น้อง มาหยอดกระป๋องพี่น้องคะกระป๋องบ่ได้ถิ่มได้อยู่นี่บ่คือบ้านเฮาเพิ่นหยอด กระป๋องหนึ่งๆก็ได้กระป๋อง นะพี่น้องคะ นี่ ขวดหนึ่ง ขวดหนึ่งก็โครนหนึ่งหนึ่งโครนค่ะพี่น้องก็เป็น3 บาทบ้านเฮาพี่น้องจ๋านี่ <coughs> คุณลุงเพิ่นไปย่างออกกำลังกายกับเพิ่นซื้อมากิน ย่างออกกำลังกาย เห็นอยู่ข้างทางก็เก็บเอาพี่น้องบ่ได้ไปเก็บในถังขยะเด้แต่ว่าเก็บเอาอยู่ข้างทางที่เขาเจ้าถิ่มผู้ลางคนก็เด็กน้อยวัยรุ่นมันมักง่ายเนาะ เพิ่นก็ถิ่มไว้ข้างทางจ้ะพี่น้อง บ่อายดอกพี่น้องเป็นเงินเป็นคำตัว ย่างเป็นเงินเลยล่ะคุณลุงเพิ่นย่างออกกำลังกาย นี่ เครื่องที่สิหยอดของเพิ่นจ้าพี่น้องจ้านี่เขาเจ้าก็มาหยอดคือกันกับไทเฮาล่ะจ้านี่ เอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ พี่น้องคะนี่เบิ่งบ่ได้หยอดเทื่อละกระป๋องค่ะพี่น้องเอาเข้าเทื่อเดียวเลยจ้า เลยพี่น้องคะ การหยอดกระป๋องเพิ่นทันสมัยค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะเห็นบ่ เบิ่งถุงนี่ถุงใหญ่ดำนี่สิได้เท่าไหร่เด้อจ้าพี่น้องจ้านั่นทุกคนเขาเจ้าก็มาหยอดมองซ่องเป็นหยอดเอาลงแล้วหมุนแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งตัวเลขเพิ่นน่ะ เบิ่งตัวเลขของเพิ่นขึ้นค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ยอดเงินขึ้น นี่ล่ะพี่น้องวิธีการหยอดกระป๋องอยู่บ้านเขาเจ้านี่เขาเจ้าก็บ่แม่นแต่อันนี้เด้พี่น้องค่ะเนี่ยเขาเจ้าก็มาหยอดคือกันกับไทเฮาล่ะจ้านี่ นี่หม้องเขาเจ้าก็มาหยอดคือกันต้องเติม ค่ะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องมาเบิ่ง ยอดเงินขึ้น เครื่องมือของเขาเจ้าทันสมัยค่ะพี่น้องหยอดกระป๋องคันหลายคันน้อยเขาเจ้าก็มาหยอดเข้าช่องนี้จ้านี่ นี่ก็มาหยอดเข้าช่องนี้ค่ะมันน้อย นี่ แล้วพี่น้องบ่ได้ถิ่มเกลื่อนการคืออันเกลื่อนกลาดคือบ้านเฮาเด้พี่น้องจ๋า นี่พ่อใหญ่คุณลุงเพิ่นไปย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้องได้หยอดเดือนละ2 เทื่ออยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ จ้า เพิ่นว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ นี่ค่ะมาเห็นบ่เป็น70แล้วพี่น้องเอาสิพัก ถึง100แล้วพี่น้องค่ะเห็นบ่ มาได้อันนี่ล่ะคือเงินพิเศษ <laughs> ย่างออกกำลังกายก็ได้เงินพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ได้แล้วใกล้แล้ว นั่นล่ะพี่น้องคนเฮา คันการขยันทำมาหากินเนาะพี่น้องเฮาบ่หมิ่นเงินน้อยค่ะพี่น้องบ่ต้องอายดอก เขาเจ้าบ่ได้ว่าเดะเขาเจ้าแฮ่งว่าเฮาอันรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะมื้อนี้มาหยอดกระป๋องหลังจากยุ่นแล้วพี่น้องเจ้าของก็ซื้อมากินแหน่ ก็เก็บไว้ ย่างออกกำลังกายก็เห็นนั่นพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วมื้อนี้สิได้เท่าใดเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เอา นี่เอา นั่นกระป๋องที่มันบ่ออกมาค่ะ ได้159ได้159จ้ะกระป๋องหนึ่งมันบ่ดีดมันบ่แล่นไปเอากลับเข้าใหม่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งมันสิออกมาคือเก่าบ่ รู้สึกกะปะ เออเนี่ยอินเตอร์โก เสร็จสิ้นได้159จ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นอ่ะ มาเบิ่งมาชมดอกไม้นำคือกันเนาะโอ้ขนาดเมืองหนาวเด้พี่น้องจ๋า หนาวฮ้ายหนาวว่า อากาศเย็นเย็นพี่น้อง